สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผม worgamer และนี้ท่านผู้ชมอยู่เกม RacingMaster ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถคันใหม่ครับที่ทำกิจกรรมโลโก้ได้มานะก็เป็นคันนี้เลยครับ เป็นคัน Audi TTS Corp Type แปด เอส นะฮะก็คือคันนี้เลยผมเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยครับตอนนี้ก็ โลโก้ผมก็ยังทำ ยังไม่เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมก็ได้มาก่อนแล้วท่านผู้ชมก็เป็นไงบ้างครับวันนี้เราก็จะมารีวิวกันเลยสำหรับคันนี้ฮะ ก็ หน้าตาค่อนข้างดีนะครับคันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้ผมทำการอัปเกรดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะก็ Audi คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทรงดูแบบสปอร์ตพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมนะ และการจูนของผมก็ ยังไม่มีผู้เล่นแนะนำเลยท่านผู้ชมเหมือนจะยังไม่มีคนได้นะครับตอนนี้เราก็ทำการจูนแบบ เราว่าเราจะจูนดีไหมเนี่ยหรือว่าจะเล่นเดิมๆดีนะ <laughs> อืม เดี๋ยวดูก่อนท่านผู้ชมว่าเอาไหนดี มันเหมือนกันหมดแล้วสามอย่างนี้เดี๋ยวเราเล่นเดิมๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการจูนนะนะไปะ แต่ตอนนี้เราทำการอัปเกรดเครื่องแบบเต็มแม็กเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่เชสซีท่านผู้ชมก็ยัง <laughs> ยังอัพไม่ได้นะตอนนี้ยังขาดอยู่นะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงให้มันเต็มนะ เอ้ยมันขาดอีกนิดเดียวนะผม เดี๋ยวผมเอาเลยดีกว่าวะ โอ้ได้สี่สิบเจ็ดเองเหรอ สี่สิบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ไปไปเลขแม่งเลยไหนๆก็ไหนๆนะอัพแม่งให้เต็มไปเลย มันขาดอีกเท่าไหร่วะ เอาประมาณนะ อืมแลกแม่งเลยนะครับ โอเคพอดีเป๊ะท่านผู้ชมไป ตอนนี้เราทำการอัพ Audi คันใหม่ของเราเต็ม max เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะฮะ มาดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหนกันเชียวนะที่จริงเราไม่ต้องอัพก็ได้นะ แต่เราจะอัพละกันนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นแบบ สมดุลแล้วกันท่านผู้ชมโอเคเราจะใช้ preset สมดุลเลยสำหรับ Audi คันนี้นะ <laughs> รถฟรีทุกคน ทำ quest ได้ทำกิจกรรมได้แบบโลโก้นะมาเราจะมาทำการเสียเวลาเราไป test รถกันเลยกันดีกว่าครับว่ามันจะขับดีขนาดไหนกันเชียวโอเค ลงแรงเลยทุกคน เฮ้ยโซโล่เลยดีไหม เออเราลองโซโล่หน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆอะนะ <laughs> คันใหม่คันใหม่ หน้าตามันดูดีนะทุกคนเอาไปแต่งหล่อเลยกันนะ เดี๋ยวเราจะทำการล็อกเลยครับเป็นทีมสมรรถนะนะจริงๆเป็นสปอร์ตนะท่านผู้ชมนะเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยทำไมเป็นสมรรถนะนะ และสปอร์ตอยู่ข้างล่างด้วย โอเคครับ let's go อืมมันจะแรงเปล่าวะ <laughs> นี่คือครั้งแรกนะครับที่เราจับคันนี้นะ มา เพราะว่าในเซิร์ฟน่าจะยังไม่มีใครได้หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มา เฮ้ย Audi TTS ครับเฮ้ยเราค่อนข้างหน้าตาดีเลยครับ เฮ้ย มาถึงเราก็แบบท้าทายกับวอลโว่เลยฮะ ผมยังไม่มีอันนี้ อันนี้เสร็จผมแน่ โอ้โหอย่างแรงทุกคน โอ้โห แรงจัดออกตัว อัพเต็มอย่างนี้ ผมบอกได้คำเดียวว่า โอ้โหอย่างแรงทุกคน อุ้ยแรงจริง
You've got this. Trust yourself.
โอ้ย เฮ้ยมันมันคล่องตัวด้วยนะทุกคนนะ อุ้ย อุ้ย มัสแตงนี่คือแบบตามไม่ทันทุกคน เฮ้ยแรงจริงว่ะ เฮ้ยมันคล่องด้วยนะเว้ย รอบต้นดีมากครับคันนี้ ของจริงว่ะรถฟรี ดูเหมือนว่าจะไม่มีคันไหนที่ตามเราทันแล้วนะทุกคนนะสำหรับตาแรกในการเล่นคันนี้ครั้งแรกนะ โอ้เฮ้ยมันมันมันรอบรอบดีมากครับทุกคนคันนี้ รอบมันขึ้นดีมาก คือมันพุ่งคือมันพุ่งไปเลยอะนะ
You're fast enough.
ของจริงว่ะ
Keep it up.
ดิฟเลยฮะ ทุกคนลองฟังจากเครื่องยนต์ได้เลยทุกคนนะ แบบมันยังฟิตตลอดเวลาวื้อตอนเข้าโค้งมาดูภายในครับท่านผู้ชมภายในยังสวยทุกคน ไปมาภายในสวยจริงๆ มีการบอกองศาตรงแอร์ด้วยนะทุกคนนะ งามงามงาม และบี
We can go even faster, right?
หกสิบ นี่คือ แบบ ตามไม่ทันนะนะทุกคนนะ บี หกสิบ นี่ก็เป็นรถที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับทุกคน ถ้าเราอัพมาเต็มค่อนข้างที่จะแบบ เป็นรถที่แบบ พุ่งดีเหมือนกันครับ วี หกสิบ อ่ะนะ Let's go ทุกคน อู้มันแรงนะเนี่ยคันนี้
Speed is impressive.
ผมว่ามันใช้ได้อยู่เลยนะทุกคนนะ โอ้ขับหนุกมาก ตีโค้งตีโค้งดีทุกคน หนักเข้าโค้งดีจัด ไป ถือว่าไม่แย่ครับสำหรับคันนี้ในการขับครั้งแรกนะ ที่จริงผมน่าจะควรขับเดิมๆก่อนนะ แต่ก็ อัพไม่เต็มไปเลยนะ <laughs> สุดยอด ได้โลโก้มาอีกหนึ่งอันของจริงว่ะ มาถึงเราก็แบบได้ที่หนึ่งแล้วก็ได้โลโก้ด้วยนะสำหรับการขับครั้งแรกคันนี้นะ อืม ของดีล่ะ <laughs> ขับหนุกครับคันนี้ ส่วนใหญ่นี่ Audi นี่ผมเป็นรถที่ชอบอยู่แล้วนะ มันขับ มันขับดีนะ โอเคครับ วันนี้เราก็ได้โลโก้มาใหม่แล้วฮะ วุนโวนะ เหลือแต่สี่โลโก้ครับ Infiniti แล้วก็ Porsche แล้วก็นี่ไงยี่ห้ออะไรนะชื่อยี่ห้อเนี้ย Cadillac นะครับ ก็เราจะกลัวนะครับ ผมอาจจะอ่านคำผิดต้องขออภัยท่านผู้ชมณที่นี้ก็ด้วยนะ เอาวะ เราได้โลโก้ครบแล้วของสวีเดนนะ อืมเหลืออีกแค่สี่โลโก้ว่ะ เราสามารถขอเพื่อนได้นะ ถ้าเราได้โลโก้ซ้ำมานะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนของเราจะแบบให้เลขหรือเปล่านะนี้ต้องรอดูกันก่อนนะบนว่าผมได้แล้วครับ ยกเลิกเลย อันนี้ก็ได้แล้ว <laughs> เหลือแต่พอร์ตนะฮะทุกคนเหลือแต่ปอร์เช่ฮะปอร์เช่ อืมปอร์เช่ยังไม่ได้เลยอะมีใครแบบ เลขปอร์เช่บ้างอะนะ ไอ้น้องทราย พี่อยากได้พอช โอเค เราสามารถส่งคำขอไปยังสโมสรได้ด้วยใช่ไหม อืมคุณสามารถอันนี้ไม่เอาดิ มิสซูครับ ขอหน่อย อืม ขอกันเยอะเอาไปเลย ก็เหลือแค่อันเดียวอย่างเดียวนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็อยากได้นะ มันอยากมันได้ยากจริงอันเนี้ย Infinity อ่ะ เราจะทำยังไงดีวะ แค่จากกลัวนี่ก็แบบไม่ค่อยเจอแล้วนะ ผมจะส่งให้แบบสโมสรขอได้ไงวะ คุณไม่มีโลโก้ที่จะเลขเดี๋ยวขอทีหลังแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราเลขแล้วเดี๋ยวเราเล่นเอาโลโก้อีกก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคครับท่านผู้ชม เราไปลงเล่นทีมกันบ้างดีกว่าสำหรับ Audi คันนี้นะผมว่าเป็นคันที่แบบ แบบเครื่องดีเลยนะทุกคนเรามาดูภายในเครื่องดีกว่าครับว่ามันเช็คเครื่องอะไรอะนะเราสามารถดูห้องเครื่องได้นะทุกคน โอ้โหสวยว่ะ นี่ฮะ ที เอฟ เอส ไอ นะฮะเครื่องยนต์ เป็นไง โคตรใหม่เลยนะ <laughs> โอเคทุกคนเราจะไปเล่นทีมกันอีกแมตช์ดีกว่านะเมื่อกี้เราลงโซโล่ใช่ไหมรอบนี้เราจะมาลง แบบทีมบ้างนะไป let's go เฮ้ยขับหนุกอยู่นะ <laughs> ใช้ได้เลย มันเนี่ยเลยเดียว อืม หลังๆนี้เพชรค่อนข้างหายากมากเลยนะทุกคนนะโอ้โหกว่าจะได้นะ ต้องดองอะนะ ใครที่เล่นเกมนี้ที่จะเอารถอะไรก็ดองดีกว่านะ <laughs> หลังๆนี้ค่อนข้างได้ยากชิบหาย มาทุกคน มากันอีกแล้ว แล้วมันก็ไปล็อกนิสสันให้ตายถือ อืมดูเหมือนว่ายังยังไม่มีคนแบบมีรถเหมือนผมนะ นิสสันผมมีแล้วก็ดี ผมไม่ท้าทายแล้วกันนะครับแบบนี้ โอเค ไปครับ อืม let's go อุ้ย เอาเรื่องว่ะ มีคนแบบเป็นคู่แข่งกับผมแล้วตอนนี้ ก็คือ Audi อาร์ เอส เซเว่น ฮะที่แบบแรงคู่เท่ากับ จี ที อาร์ นะคันนี้ มาดูซิว่าผมจะเอาชนะคันนี้ได้ไหม ว่าคันนี้แม่งค่อนข้างตึงนะ อาร์ เอส เซเว่น นะ เอ้ยมันพุ่งดีกว่าทุกคน แต่ดูเหมือนว่าพี่เกจะเข้าโค้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เต็ดเราแน่ มาดิ เฮ้ยเลงงั้นนะ โอ้ นี่เรายังเข้าโค้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกคนแต่เรายังมีโอกาสในการแซงได้อยู่ครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่รู้นะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า อาร์ เอส เซเว่น ค่อนข้างจะพุ่งดีกว่านะท่านผู้ชม เอาละโอกาสเรามาแล้ว เราเข้าโค้งไม่ค่อยดีฮะ อุ้ย ยังตามหลัง อาร์ เอส อยู่ อาร์ เอส ของจริงฮะ นะครับรถคันนั้นแม่งแรงแล้วนะ <laughs> รอด้วย เป็นคลาสอันนี้ด้วยนะ รถคันนั้นเป็นคลาสไอ้ตำนานด้วยนะมันต้อง สุดยอดอยู่แล้วนะ <laughs> โอ้ ไปไกลเหลือเกิน น่าจะอัพอีกสัก อี ซี ยู หนึ่ง อี ซี ยู สอง น่าจะโหดนะครับเนี่ย พอเจอรุ่นพี่เข้าไปนี่มันยังไงนี่ ให้ตายถือ
Driving skills are exceptional.
<laughs> หายเลยทุกคน คลาสตำนาน เหมือนจะเราแบบจะแซงได้นะทุกคนนะอีกนิดเดียวเองแต่ก็ เราเข้าโค้งไม่ค่อยดีฮะสำหรับคันใหม่นะ อืม แต่ดูมาว่าตรงข้ามนี้เขาจะพุ่งดีกว่าด้วยทุกคนนะเพราะว่าเป็นคลาสตำนาน เอ้ยนิดเดียวครับนิดเดียว <laughs> แต่ยังขับดีอยู่แล้วกันนี้ ว่าไม่ธรรมดานะ คันใหม่คันใหม่ ไป ไหนๆก็ไหนๆนะเราแก้มืออีกเกมหน่อยแล้วกันทุกคน อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งหรือว่าเราไม่ได้แต่งรถว่ะทุกคน ผมว่าเราน่าจะต้องแต่งรถกันสักหน่อยว่ะคันใหม่อ่ะ <laughs> มันจะดูไม่สปอร์ตนะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแต่งรถกันดูกันก่อนละกันนะฮะสำหรับรถนี้ นี่ผมว่าน่าจะแต่งแบบสายไฟแล้วกันนะ <laughs> ไป อืม ผมว่าทรงมันแม่งแต่งน่าจะได้น่าจะแบบสวยอยู่นะคันนี้ มีสปอยเลอร์มันเปลี่ยนท่อได้ด้วยนะ แต่งซิ่งดีกว่าเรา ไป โอ้โหและสปอยเลอร์ แปดสิบเพชรคนอันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพชรหายากนะทุกคน ใครประหยัดได้คือประหยัดเลยนะ ไม่หายากจริงนะเพชรอะ <laughs> ผมใส่สปอยเลอร์นี้แล้วกันนะฮะต้านลมแน่นอนไป เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่สปอยเลอร์ดิ ซินหน้าซินหน้าครับท่านผู้ชม ในนี้เขาเรียกว่าซินหน้านะ แล้วก็ใบมีดด้านข้างเออซื้อเลย เอ้ย มันดูดีขึ้นนะเนี่ย โอเค เรามาแต่งล้อบ้างกันดีกว่านะ อู้ล้อนี่ก็ดูล้อแล้วนะฮะ อันนี้อันเดียวก็จบทุกอย่างนะ เยี่ยมครับ ผมจะชอบแต่งล้อแบบ ความกว้างแบบสุดนะทุกคนนะ มันจะดูแปลกหน่อยแต่ไม่เป็นไรแต่ผมชอบแบบนี้ ในประมาณนี้เลยนะ ค่อนข้างหล่อกันเลยทีเดียวเลยเชียวล่ะ โอ้ยเป็นสีหมดเพชรด้วยทุกคนระวังด้วย <laughs> มันหมดเพชรด้วยนะโอเค แค่นี้ก็ซิ่งแล้วทุกคน เออมันก็ยังดูดีอยู่นะเดี๋ยวค่อยเรามี เพชรเยอะเดี๋ยวเรามันแต่งแบบเต็มแล้วกันนะคันนี้นะเอ้ยดูดีขึ้น ดูดีดูดีขึ้นจริง เริ่มเป็นสีอันนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกันก่อนละกัน อืมมันเหมาะกับสีอะไรดีนะ โอ้โหสีดำเนี่ยเอ้า ดุดันดี ล้อสีดำรถสีดำอือหือมันก็ยังเฟี้ยวอยู่นะโอเคทุกคนไปอีกแมตช์หนึ่ง let's go ถ้าถ้าทางท่านผู้ชมอยากดูคลิปแบบเต็มนะก็ไปดูใน live stream ได้เลยนะก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะผมมี stream อยู่นะในช่อง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะมี stream เกมนี้แน่นอนครับ เกือบทุกวันนะ ไปครับ เมื่อกี้เราได้ที่สองทุกคนเราไม่สามารถแซงรุ่นพี่ได้นะ เอ้ย เอาละ วันนี้เราเจอ Honda มาทุกคน และประเด็น Honda นี้ผมมีโลโก้ไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมเก็บโลโก้นี้ไว้แล้วกันเอาไว้ไล่กับคนอื่นแล้วกันนะสำหรับโลโก้ Honda นะ ไปครับ แก้มือใหม่อีกรอบเมื่อกี้เราไม่สามารถสู้รุ่นพี่ได้รอบนี้ อุ้ย แมปเป็นไร รอบนี้เราก็ได้อยู่ครับทุกคน แมปนี้แม่งเราของจริงนะทุกคน อืม เอ้ยมัดเตงนี่มัน มันแรงยัง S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  X อยู่ข้างหลังด้วยครับทุกคน อืมรู้สึกว่ามันแรงขึ้นนะเว้ยแต่งรถ <laughs> เฮ้ยมัดเตงเหนียวจัดทุกคน
You're the best racer ever!
มัดเตงเหนียวจัง ไปตรง ผมรู้ผมรู้สึกว่าสปีดต้นคันนี้มันไม่ค่อยแบบจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะ แบบไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ถ้าเทียบกับมัสเตงผมว่าน่าจะแบบอืมพอใช้ได้อยู่ครับคันนี้ไม่แย่อะ
Use the slipstream to boost your speed.
<coughs> ไม่แย่เลยครับสำหรับกับเอ่อ Audi ฟรีนะ ถามว่าว้าวไหมสำหรับผม เทียบกับคันอื่นอืมมันเป็นรถแร่นะแล้วมันก็แบบไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะแต่รอบปลายมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน สำหรับสู้กับรถแร่สีม่วงคันอื่นนะแต่ก็ ทำไมมาแต่งมันแรงกว่าวะนะ มี อีโวมาด้วยเหรอเฮ้ย เกิน เอาละแซงคือละ อืมเตงมันแรงยัง อันนี้โค้งเข้าเส้นชัยปะ โอเคทุกคนมา มา น้องเอ้ยเกือบไปแล้ววู้ฮู้ อันนี้เกือบจริง เตงขับโคตรตึงเลยทุกคน ดีนะแต่ดูเหมือนว่ารถเราจะพุ่งดีกว่านะอืมแต่มันก็สูสีนะอืม หน้าที่มันอยู่ที่คนขับด้วยนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมเป็นไงบ้างสำหรับรถคันใหม่นะครับโอ้โหติด top หนึ่งร้อยเลยทุกคน รถคันใหม่ค่อนข้างที่จะผมว่าพอใช้ได้นะถ้าคนคิดยังไงกับรถคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะว่าดีไหมดีกว่าคันโน้นไหมอะไรอย่างงี้ไหมนะฮะก็ เจอกันแล้วกันครับสำหรับรถใหม่นะใน live stream โอเคครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ เจอกันครับ